เดี๋ยววันนี้มื้อเย็นของหลาน แตงกวาผัดไข่ ซอยให้บางๆ จะได้เปื่อยๆ ซอยให้บางๆ เลย ให้ยิบๆ หั่นเรียบร้อย ตำกระเทียม เปิดแก๊ส กระทะลง น้ำมันลงไป กระเทียมลงไป เอาเปลือกออก เหลืองแล้ว แตงกวาลงเลย อ้าว นี่หั่นสองลูกเนี่ย โอ้ หลายลูก อ้าว ตามหลังเพื่อนไป น้ำมันหอยลงไป ผงนัวลงไป น้ำตาลลงไป เอาให้สุกเลย สุกแล้วไข่ลงเลย อ้าว เรียบร้อย ปิดแก๊ส นี่เลย เสิร์ฟ นี่เลย ไปเสิร์ฟกันเลย ไม่มีอะไรมาก แตงกวาผัดไข่ เด็กชอบมากเลยเนี่ย ลองไปทำดูนะครับ ไป ลุย